เป็นไง เนี่ยเนาะเราแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปสวนสนุกขนาดจิ๋วในจังหวัดนารากันค่ะ มาตั้งแต่เช้านะคะ ก็ยังไม่มีร้านอะไรเปิดเลยตรงนี้
เดี๋ยวนะ เราจะขึ้นรถคันนี้ไปนะจ๊ะ ความเย็นมาจากเครื่องนี้เอง พัดลม ขึ้นไบเบิล
มีน้องอีก
อุ้ย น่ารักมูมิงมากเลย น้องเค้ก น้องเค้ก ใช่ อุ้ย ที่นั่ง เรามาอยู่ที่ อุเมยาชิกิ ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วเหรอในที่สุด
ในที่สุด สถานีบนเขา ตอนแรกคิดว่าไม่มีคน มาจากไหนก็ก็ไม่รู้เด็กๆ ikomasanjo ค่ะ เย้ ตื่นเต้นมาก
ทำท่าตื่นเอง แล้วมันก็ดีอยู่
แดดเปรี้ยงมากทุกคน เด็กโค้กครับ เด็กโค้ก เด็กโค้ก
สองร้อยยี่สิบเยน
โห
แบบกระป๋อง
ปกติสองลิต
ร้อยหกสิบเยน
ร สองลิตรเท่าไหร่
ปกติมันประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเยน ถ้ากดตามตู้นะ
เอา
เห็นราคาแล้วลมจะจับกว่าเดิม
เออ โค้กต้องเข้าแล้วนะ ซื้อกินแทนน้ำเปล่า คือนอกจากสวนสนุกก็จะมีโซนที่เป็นสวนน้ำด้วย สรุปไปต่อผิดที่นะคะตรงนู้นเป็นสวนน้ำ
อุ้ยน้องฝ้ายมันก็น่าเล่นอยู่ด้วยล่ะ เอาดีๆอะ
อุ้ย บัตรค่าเข้า สามพันหกร้อย เยน เล่นได้ ยี่สิบเจ็ด อย่าง แต่มันจะมีราคาแบบ สามพันสี่ร้อย เยน ก็จะเล่นได้แค่ สิบสอง อย่าง บ้านผีสิงอายุ เอเกียวจูด้วยนะ ไฟว่าไฟไม่ค่อย
พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าเราไปเล่นครบทุกอย่างแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีแล้วกัน
หรือค่อยมา <laughs> ไม่ อุ้ย บิวซะ ทางเข้าเนี่ย ไม่ แล้วสวดแบบจริงจังมาก มาเที่ยวกับคนกลัวผีทั้งสองคน เฮ้ยขนลุกจริงจังเลยดูคนขาลุก
เออมันบิ้วอยู่นะเอาดีๆได้เขาบอกว่าได้คุณลุงพยักหน้าให้เล่นปะ
โอไฮโอไซมาเอาไบเบิลไบเบิล go
เออ เออก็ต้องมาใช้แรงงาน ถ้าอยากเร็วก็ต้องมา รีบจะกลับวันนี้
โอ้ มาใช้แรงงาน
ขอแบบรีบขอแบบรีบ
คุณลุงบอกว่าห้องน้ำมีแอร์ รู้ห้องน้ำสวนสนุกไม่ค่อยมีคน ดีงามสะอาดมาก โอ้ โอ้ เมื่อกี้เล่นอันนี้มา เหมือนเขาคำนวณ Super Splash เพื่อเด็กโดยเฉพาะเลย เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พี่ไพเบิลเฮ้ยไวกิ้ง
เอ้ย
เล็กอะไรขนาดนั้นหุย อันนี้ไม่ได้น่าจะเด็กอะไฟว่านะ
ต้องลองดูป่ะ
สูงแค่นั้นนะอย่าเลยเราอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้ต้นไม้มันบัง ก็เลยไม่เห็นยอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นได้เล่นน้องไฟอันนั้น
อันนี้อันนี้น่าเล่น
ต่อเลยป่ะ
ไปไป อันนี้อันนี้ปั่นเองนะเจ้าหนูลมกดปั่นเอง
จัดไปดิกระโปรง
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว มันก็เหวี่ยงออกอยู่เด้อ โอ้ยวิวสวยมาก กำลังขา
สู้เขานะเรา
โอ้ย
เป็น
อุ้ย
เจ้าหนูลมกดระบบปั่น อุ้ย
อุ้ย เราควรจะเบรก เดี๋ยวชนคันหน้า โห โอ้
คุ้มกับที่เหนื่อยอยู่เด้อ
โอ้ โห เออโกคาร์วูวู สาวนักซิ่ง
เออ
ครับสาวนักซิ่ง
เออ
โกคาร์ทอะโกคาร์ท ขับอันตรายเหมือนกันนะเราเนี่ย รอเลย
กัน
อ๋อ มันมีแบบที่กันชน ขางๆ
ที่กันชน้มันพอดีรถเกินอ่ะ
ใช่
ไม่ไปอ่ะ พังพังอันนี้
เออ ถนนกรุบอะเบรกกี้ ค่อยๆเบรกทุกคน
รถให้แล้วตอนนี้ แม่เห็นคลิปนี้แม่ไปซื้อรถให้แล้ว
เออ เข้าป่าเข้าพง ดูความสั่น
ถนนมันไม่ดีถนนมันไม่ดี
ไวกิ้งไวกิ้ง ตูดไหมจ้า ตูดไหมตอนเนี้ย
มันสูงอยู่เด้อ
ลุงพอแล้ว
เออมันก็สูงอยู่เด้อ เอ้ย เป็นไงวะเอ้ยแต่วิวสวยอะน้องฝ้าย
ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
ขอแบบหันหน้ามา
มีวาซาบิ โซมิงนะครับโซมิงไม่ใช่ซาลูโซมิง เป็นไงคะ ทำหน้าตาชื่นใจหน่อย ชิม เดี๋ยวรอช้อนก่อน
มาใน White House คือ White House มันเอียงเหรอ
ไม่น่าใช่แล้ว
นี่คือประธานาธิบดีของอเมริกานะครับ คนสุดท้ายคือโจไบเดนเฮ้ย รู้สึกไปเองปะ โคตรเอียงอ่ะ
น้องฝ้ายตลก
เฮ้ยมันจะล้มอ่ะพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลลองขึ้นดู
ใช่ไหม
ไม่ขยับ มันเอียงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนปีน
ตกตก
รถไฟกัน
โอ๊ย
แต่วิวคือสวยงาม เร่งขึ้นเร่งลงปะ ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่อะ
เออ จบละ อุ้ยมีบอลลูนจิ๋ว ที่
หาที่อะไร
อุ้ยอันนี้ซูมอิน เออ ยิงยิง ก่อน โอ้สวนสนุก แดดแรงมากเลยเข้ามาพัก ตากแอร์ในห้องน้ำค่ะ แต่ห้องน้ำตอนเช้าสะอาด ตอนนี้มันเริ่มไม่สะอาดละ เพราะว่ามีคนมาใช้เยอะ เป็นเครื่องเล่นที่เสียวที่สุดในนี้แล้วจ้ะอันเนี้ย สี ก่อนแล้วจ้า ตอนนี้เราจะกลับกันแล้ว อุ้ยเขามีถังน้ำแข็งของตัวเองแล้วมีโค้กข้างในด้วยอ่ะ เอาเยอะ จะกลับกันแล้วจ้า ร้อนไม่ไหวมากันตั้งแต่สวนสนุกเปิด ยันตอนนี้สวนสนุกก็ยังไม่ปิดหรอกแต่ว่า ร้อนร้อน อืม บายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า